เอาเอาให้หมดเว้ย
หืมแม่งอยู่เวลาอยู่กลางก็ไม่มีกระสอบทรายนี่แบบโคตรโดนลุมทุกทางเลย
เหรอเหรอ
พีเอ็มยิงมันพีเอ็มยิงมัน ผมมืดผมมืด
เฮ้ย
ใครสวย
ไอสัตว์
อย่ายิง
กูอีกเอ
เอ้าอย่ายิงดิ
เออได้
โอ้ยอย่ายิงใครวะ
เฮ้ยพีเอ็มผมขอโทษมันมันชุดเดียวกันน่ะ
เอ้ย
ผมขอโทษพี่มันชุดเดียวกัน พี่เปลี่ยนชุดดิ
ผมก็ไม่ยิงพี่เล่นอะไรเนี่ย
เอาไม่รู้โทษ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 
เฮ้ย
พีเอ็มเปลี่ยนชุดดิ
ไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงเฮียไม่ต้องยิงกันละ
โอเคไม่ต้องยิงกันโอเคโทษพี่โอเคโอเคไม่ยิงกัน
แบบเดียวกันที่เอ็มตายดิ
เฮ้ยพี่เอ็มผมขอโทษมันมันชุดเดียวกันน่ะ
ไอสัตว์
ผมขอโทษพี่มันชุดเดียวกัน พี่เปลี่ยนชุดโทษ
โมมุซันหรือโมบิลโด
เอาไม่รู้โทษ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 
User joined your channel.
ครับขี้ขี้
เห็นมันมีผมมันมีสไนแคนแบบที่ยิงที่ยิงรัว
โอเค มี มี
มันได้มาได้ไงอะ
ไม่รู้
ผมเห็นคนใช้โนดอปอยู่อะโคตรเท่อะ
เฮลโลมากันเลย
แบบ
Channel switched.
เอ็มตายดิ
เฮ้ยพี่เอ็มผมขอโทษมันมันชุดเดียวกันน่ะ
ไอสัตว์
ผมขอโทษพี่มันชุดเดียวกัน พี่เปลี่ยนชุดโทษ
โมมุซันหรือโมบิลโด
เอาไม่รู้โทษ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 
User joined your channel.
ครับขี้ขี้
เห็นมันมีผมมันมีสไนแคนแบบที่ยิงที่ยิงรัว
มี มี
มันได้มาได้ไงอะ
ไม่รู้
ผมเห็นคนใช้โนดอปอยู่อะโคตรเท่อะ
เฮลโลมากันเลย
แบบ
Channel switched.
เอ็มตายดิ
เฮ้ยพี่เอ็มผมขอโทษมันชุดเดียวกันน่ะ
ไอสัตว์
ผมขอโทษพี่มันชุดเดียวกัน พี่เปลี่ยนชุดโทษ
โมมุซันหรือโมบิลโด
เอาไม่รู้โทษ
User joined your channel.
ครับขี้ขี้
เห็นมันมีผมมันมีสไนแคนแบบที่ยิงที่ยิงรัว
มี มี
มันได้มาได้ไงอะ
ไม่รู้
ผมเห็นคนใช้โนดอปอยู่อะโคตรเท่อะ
เฮลโลมา
Channel switched.
ปวดหัวแล้วเครียดนอนไม่ได้
โทษเอาไม่รู้
โย
กับขี้ขี้
เห็นมันมีมันมีสไนแคสแบบที่ที่
มีมี มี
มันได้มาได้ไง
อืม
ไม่รู้
ผมเห็นคนใช้โนดอปอยู่อะโคตรเท่
เป็นเหนียวมา
แม่มึงปวดหัวเครียดนอนไม่ได้เลย
กับขี้ขี้
เห็นมันมีมันมีสไนแคสแบบที่ที่
มีมี มี
มันได้มาได้ไง
อืม
ไม่รู้
ผมเห็นคนใช้โนดอปอยู่อะโคตร
ไม่เป็นไรมัน